สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะเริ่มการเขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ โดยการใช้ lib dot it นะคะ เราไปที่ lib dot it ก่อนนะคะ เข้ามาที่หน้าจอแรกโดยการล็อกอินนะคะ ไปที่ my lib นะคะ สร้างงานโดยการคลิก new lib นะคะ เลือกภาษา Python เหมือนเดิม ตั้งชื่อ work อย่าให้ซ้ำกับงานเดิมนะคะ ให้จะเป็น work สาม หรือ work สี่ แล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วคลิก create lib เลย วันนี้นะคะ เราจะเขียนโปรแกรมหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู การทำงานจะคล้ายๆกับโปรแกรมหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้เรียน input นะคะ รับค่าสูง ใช้ float นะคะ หรือนักเรียนจะใช้ int ก็ได้นะคะ ครูใช้ float เพื่อให้มันเป็นจำนวนจริงทั้งหมด ทศนิยมจะได้ไม่มีปัญหานะคะ float เสร็จแล้วก็คำสั่ง r input float นะคะคำสั่ง input สิ่งที่เราจะรับค่าก็คือความสูงนะคะ อันนี้พิมพ์ภาษาไทยได้นะคะ ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราจะรับด้านคู่ขนานนะคะ เวลานักเรียนเขียน flowchart นะคะ ด้านคู่ขนานเราอาจจะตั้งชื่อให้เป็น เอ บี ก็ได้นะคะ เป็นด้าน A กับด้าน B นะคะด้าน A ก็คือด้านคู่ขนานที่หนึ่งของสี่เหลี่ยมนะคะ ขออนุญาต copy มันจะได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนข้อความตรงนี้ เป็นด้านคู่ขนาน ด้านคู่ขนานที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว B ให้ B นะคะ เป็นด้านคู่ขนานที่สองหลังจากนั้นเราจะทำการประมวลผลนะคะ โดยใช้ตัวแปรชื่อ area ใช้สูตร ศูนย์จุดห้า นะคะ หรือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง เสร็จแล้วนักเรียนจะเห็นว่าเราใช้วงเล็บเอาด้าน A บวกด้วย B เราต้องการหา A บวก B ก่อนนะคะ เราเลยต้องใส่วงเล็บ ไม่งั้นมันจะทำการคูณนะคะ มันจะทำการคูณก่อนตามลำดับการทำงานของ เครื่องมือ เสร็จแล้วเราก็คูณด้วยความสูง นะคะ ตามสูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูงนะคะ เราจะให้โปรแกรมมันทำการบวกด้านคู่ขนานให้นะคะ ไม่ใส่ค่าที่เป็นด้านคู่ขนานเลย นะคะ เราจึงต้องรับด้านคู่ขนานที่หนึ่งและสองนะคะ เวลานักเรียนเขียน flowchart นักเรียนก็ต้องรับค่าด้านคู่ขนานที่หนึ่งและสองเหมือนกันนะคะ และเอามาบวกกันทีหลัง ถามว่าถ้ารับด้านคู่ขนานเลยถูกไหมถูก แต่ว่าคอมพิวเตอร์มีความสามารถในการคำนวณ ฉะนั้นเราต้องใช้ความสามารถของคอมพิวเตอร์ให้เต็มที่นะคะ เสร็จแล้วก็แสดงค่า เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนกับสี่เหลี่ยม พื้นที่คือ นะคะ อย่าลืมนะคะ กำหนด ทศนิยมให้มันด้วย นะคะ อันนี้เราสั่งเป็นจุด สอง เอฟ นะคะ แล้วก็ ตัวแปร นะคะ เราต้องการให้มันแสดงค่าของตัวแปรอะไร อย่าลืมเปอร์เซ็นต์ที่อยู่หน้าตัวแปรนะคะ เพราะว่า ไม่งั้นมันจะไม่ยอมแสดงผล นะคะ อันนี้เราจะเห็นแล้วว่ามันเป็นตัวแปรตัวเดียวกัน เขียนตัวแปรให้ถูกนะคะ กดเครื่องหมายรันใส่ตัวเลขนะคะ พื้นที่ก็คือ เจ็ดจุดห้าศูนย์ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้านักเรียนลองดูนะคะ ถ้ามันไม่สวยงามนะคะ นักเรียนอาจจะแต่งเพิ่มเติม เช่นตัวหนังสือมันติดกันนะคะ อาจจะเคาะวรรค ใส่เครื่องหมาย โคลอน เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นการรับค่าของ ข้อความที่เรากำหนดนะคะ ถ้าต้องการใส่ตัวข้อความเพิ่มก็ใส่ เครื่องหมายคำพูดเข้าไป นะคะ เราให้เป็นตารางหน่วย เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดว่าเป็นตารางเมตร หรือว่าตารางเซนติเมตรนะคะ อย่างนี้นะคะ ใส่เครื่องหมายบวกหลังตัวแปรด้วยนะคะ เพื่อบอกให้รู้ว่าเราจะเพิ่มข้อความเข้าไปนะคะ อย่างนี้นะคะ ได้พื้นที่ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ตารางหน่วยนะคะ ถ้านักเรียนได้แบบนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งงานใน Classroom ได้เลย โอเค วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรเยอะ เดี๋ยวเราจะตามงานกันนิดนึงนะคะ แล้วก็พยายามส่งงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ สวัสดีค่ะ